รถขุดดูซาน สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการเครื่องจักรกลก่อสร้างของประเทศไทย วันนี้ช่อง Carcrafted จะพาทุกคนมาชมรายละเอียดแบบเต็มๆของรถขุดสุดล้ำรุ่นนี้ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่สีเหลืองสะดุดตาและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือรูปลักษณ์ของตัวถังสีเหลืองเงางามสะท้อนแสงภายใต้ไฟสตูดิโอ ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโค้งมนและดูแข็งแรงแต่ยังคงรักษาความเรียบหรูตามสไตล์ของดูซานซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์นี้ ด้านหน้ามีแขนขุดขนาดใหญ่ที่สามารถรับแรงได้สูงและเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ระบบไฮดรอลิกใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ตอบสนองรวดเร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ห้องโดยสารของรถขุดดูซาน สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้ควบคุมโดยเฉพาะ เบาะนั่งแบบลดแรงสั่นสะเทือนปรับตำแหน่งได้หลายระดับพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยให้การทำงานในสภาพอากาศร้อนของไทยเป็นเรื่องง่าย หน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลทั้งหมดได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ระบบไฮดรอลิกอุณหภูมิเครื่องยนต์หรือโหมดการทำงานต่างๆ เครื่องยนต์ของดูซานรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมลดการปล่อยควันดำและเสียงรบกวน ระบบเทอร์โบชาร์จใหม่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำทำให้สามารถขุดดินหรือยกวัสดุหนักได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนหรือไซต์งานอุตสาหกรรมรถขุดรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบสมดุลของแทร็กที่ได้รับการปรับให้มีความมั่นคงมากขึ้น การเคลื่อนที่บนพื้นขรุขระจึงทำได้ราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้น โครงสร้างช่วงล่างแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับสภาพพื้นที่ของไทยทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ในส่วนขององค์การบำรุงรักษาดูซานได้ออกแบบให้เข้าถึงจุดเช็คบำรุงได้ง่าย ตัวกรองน้ำมันและกรองอากาศอยู่ในตำแหน่งที่เปิดได้สะดวก ลดเวลาในการดูแลและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายคนชื่นชอบเพราะช่วยลดต้นทุนการซ่อมบำรุง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรถขุดดูซาน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางที่ช่วยให้การทำงานในพื้นที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบเบรกอัตโนมัติและสัญญาณเตือนต่างๆช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุได้ดีมาก เสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มและการสั่นสะเทือนที่ลดลงเป็นผลจากการออกแบบระบบดูดซับแรงใหม่ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ความเงียบและเสถียรของเครื่องยนต์ยังทำให้สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่ต้องการลดเสียง เช่นในเขตก่อสร้างในเมือง นอกจากนี้ดูซานยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับสากล และใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่า เหมาะกับยุคที่พลังงานมีราคาสูงและทุกคนใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เมื่อมองโดยรวมรถขุดดูซาน สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังความแม่นยำและความสะดวกสบายในเครื่องเดียว ทั้งรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เหนือระดับ เหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการเครื่องจักรที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดคุณภาพสูงในปี สองพันยี่สิบหก Doosan รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ทั้งความทนทานประสิทธิภาพการทำงานและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ถ้าคุณชอบรีวิวรถขุดรถยนต์หรือเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Carcrafted เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวต่อไปเพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์จริงของเครื่องจักรจากทั่วโลก ทั้งในไทยและต่างประเทศรถขุดดูซาน สองพันยี่สิบหก คันนี้คือหนึ่งในที่สุดของปีและเรารับรองว่าคุณจะประทับใจตั้งแต่แรกเห็นแน่นอน